คลิปวิดีโอของใครเนี่ย ของใครเขาก็หวง นะของเราเราก็หวง ถ้าเราไม่ได้ถ่ายเราไม่ได้ทำเองอ่ะคิดง่ายๆเลยติดลิขสิทธิ์หมด
Oh, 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 I'm
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโซ้ยแหลก แฟมิลี่นะครับ วันนี้ผมมีอะไรมาโชว์เพื่อนๆนะฮะ นี่ เป็นจุดสูงสุดแล้วก็เป็นการสิ้นสุดการรอคอย ของ ยูทูบเบอร์อย่างพวกเรานะฮะ ได้มาแล้ว Google AdSense ถือเป็นการสิ้นสุดการรอคอยนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่เข้ามารับชมแล้วที่กดติดตามนะฮะ ทั้งยอดทุกยอดไลค์ยอดวิวนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับผมได้มาแล้วนะฮะ อ่าผมก็เลยจะมาทำคลิปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะแล้วก็อยากจะบอกบอกเคล็ดลับ การทำ YouTube อ่า เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ทั้งของผมและของเพื่อนผมที่ทำ YouTube นะฮะ จะบอกอ่าเกร็ดเคล็ดลับให้เพื่อนๆฟังนะฮะเผื่อเพื่อน วันไหนผ่านกฎ อ่าก็จะได้ ทำได้ถูกต้องแล้วแล้วก็จะได้รู้ว่าต่อไปเราจะต้องเจออะไรในอนาคต นะฮะขั้นตอนที่ผมจะไล่ฟังนะครับ อ่ามันเป็นเคล็ดลับนะฮะที่ คนทำ กว่าจะได้นี้มา ก็อยากจะบอกเพื่อนๆเพราะว่าผมพอพอผมได้มาแล้วผมก็ มีความรู้ บ้างนะฮะที่ผมจะบอกนะอย่าอย่าอย่าหาว่าผมสอน ผมถือว่าผม บอกพี่บอกเพื่อนบอกน้องละกันนะ ว่าทำยังไงขั้นตอนต่อไปทำยังไงนะฮะพอเราผ่าน ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วก็ เวลารับชม สี่พัน ชั่วโมงนะฮะ เราก็จะผ่านกฎปุ๊บเราก็จะต้องไปสมัคร ขั้นตอนนะฮะ มีจะมีสามขั้นตอนการสมัคร นี่ฮะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คืออ่านข้อกำหนดของ YouTube อ่านข้อกำหนดแล้วก็เราอ่านไปแล้วก็กดยอมรับไปนะฮะเขาก็จะมีบอก ขั้นตอน แล้วพอมาขั้นตอนที่สองเป็นการสมัครลงชื่อใช้ Google AdSense นะฮะตรงนี้ ก็คือว่า เราต้อง ยืนยันตัวตนของเราเราต้องใส่ชื่อที่อยู่ เบอร์โทรของเราใส่ไปได้เลยนะครับ ใส่ขั้นตอนที่สองเราใส่ไปได้เลย แต่มีเกร็ดนิดหนึ่งนะฮะ ให้ใช้ที่อยู่ภาษาไทย ชื่อที่อยู่ภาษาไทย เพราะว่าจากผลสำรวจมา การได้รับ Google AdSense พิน Google ตัวนี้ ที่อยู่ภาษาไทยจะได้เร็วได้รับเร็วกว่าที่อยู่ชื่อและที่อยู่ภาษาอังกฤษนะครับอ่า นี่เกตที่หนึ่งนะฮะ ปึ๊บเราก็ลงชื่อไปนะฮะ แล้วก็ต่อไป ถ้าเกิดเรื่องบัญชีธนาคารอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่มีเรายังไม่มี เดี๋ยวเราเราถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่มีก็รอให้ได้รับพินก่อนก็ได้ครับค่อยไปเปิดบัญชีธนาคารนะฮะ แต่เท่าที่ทราบมาธนาคารกรุงเทพ จะหักค่าธรรมเนียมการโอนต่อหนึ่งครั้งน้อยที่สุดนะธนาคารกรุงเทพ ธนาคารอื่นจะหักหักเยอะหน่อยธนาคารกรุงเทพ น้อยสุดแต่ถ้าเพื่อนๆมีธนาคารอื่นก็ได้ได้หมดนะแต่ถ้ายังไม่มีจะเปิดจะไปเปิดบัญชีก็เปิดธนาคารกรุงเทพแล้วกันค่าธรรมเนียมน้อยสุดนะครับ พอเราสมัครขั้นตอนที่สองไปแล้ว คราวนี้ คราวนี้เขาขั้นตอนที่สามเขาก็จะตรวจสอบคลิปของเรา ว่าคลิปของเรามีลิขสิทธิ์ไหมมีคำพูดไม่เหมาะสมไหมมีเพลงลิขสิทธิ์ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตรวจสอบอาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดช่องไหนที่เขาแบบเร็วๆก็จะประมาณสามวันห้าวันเจ็ดวันเนี่ยเนี่ยถือว่าเร็ว แต่ถ้าปกติก็สองอาทิตย์ขึ้นไป สองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนแต่บางช่องก็รอ สองสามเดือนก็มีบางทีว่า มันมัน คือมันติดลิขสิทธิ์เยอะเขาก็ใช้เวลาตรวจสอบเยอะนะฮะ การติดลิขสิทธิ์เยอะคือเดี๋ยวผมจะเล่าของเพื่อนเพื่อนผมที่เขาทำ YouTube เหมือนกันนะฮะ เขาได้ลงคลิป อ่า ข่าวเขาเอาคลิปข่าวมาลงข่าวต่างประเทศหนึ่งข่าวแล้วก็ข่าว เมืองไทยหนึ่งข่าว ซึ่งตอนนั้นเวลารับชมเขา เขาได้สองแสน นาทีแล้วก็เหลืออีกสี่หมื่นนาทีถึงจะครบเขาก็เลยเอาข่าวมาลง เขาเอามาลงทั้ง เขาดูดมาลงเลยก๊อปมาลงทั้งคำพูดไม่มี ไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น ทำให้ยอดวิวเขาดีมากยอดวิวดีมาก จน สี่หมื่นนาทีเนี่ยที่ที่เหลืออยู่เนี่ย หนึ่งอาทิตย์เขาได้มาห้าหมื่นนาที อ่ะเขาก็ผ่านกฎเรียบร้อยเลย แต่พอถึง เขาก็สมัครขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองเขาทำไปพอถึงขั้นตอนที่สามที่ส่งยื่นเรื่องตรวจสอบคลิป ทาง YouTube เขาก็มี <coughs> ทาง YouTube ก็แจ้งมาว่าว่า คลิปคุณ มีการทำซ้ำ มีการทำซ้ำก็คือว่าได้เอาคลิปคนอื่นมาลง มาลงมีการทำซ้ำ คือแก้ไขเขาก็ให้ยื่นอุทธรณ์ไปนะฮะยื่นอุทธรณ์ แต่เขาเพื่อนผมก็เลยตัดสินใจว่าลบคลิปดีกว่าเพราะว่า เพราะว่า ไม่รู้ว่าระบบ เอ ไอ ของ YouTube ตรวจสอบเจอหรือว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เขาตรวจตรวจสอบคลิปเจอเขาก็เลยยอมลบยอมลบสองคลิปนี้ไป ก็ทำให้เวลาที่ได้มาก็หายไปด้วยนะ ถ้าลบไปแล้วก็คือเวลาที่เรามีที่เราได้มาจากคลิปสองคลิปนี้ก็หายไปด้วย แต่เพื่อความสบายใจลบลบดีกว่า ก็จะมามาบอกเพื่อนๆว่าถ้าเกิด ทำคลิปเนี่ยอย่าเพิ่ง ให้มันมีแบบพวกลิขสิทธิ์ เพราะว่าการตรวจสอบเนี่ย การตรวจสอบคลิปของเราเนี่ยมีผล ระยะนานยาวนาน นะฮะถ้าเกิดจะทำทำคลิปอยู่เนี่ย ถ้าใครที่คิดจะลง ดึงข่าวมาทั้งข่าวลงมาทั้ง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 ข่าวเลย มาลงช่องหรืออย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำนะเพราะว่าถ้าถ้าเกิดเขาตรวจสอบเจอก็คือจะมีผลตอนตอน เราผ่านกฎจะใช้เวลานาน และอาจจะต้องลบคลิปนั้นไป เพราะว่า คลิปวิดีโอของใครเนี่ย ของใครเขาก็หวง นะของเราเราก็หวง คลิปวิดีโอที่ติดลิขสิทธิ์ ถ้าเราไม่ได้ถ่ายเราไม่ได้ทำเองอ่ะคิดง่ายๆเลยติดลิขสิทธิ์หมด เพราะว่า ลิขสิทธิ์ของคนอื่น นอกเหนือจากเราทำเองแค่นั้นเองนะฮะ ข่าวก็อย่าเพิ่งไปลงแล้วกันนะ ลงอาจจะใช้พากย์เสียงตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็พอทำได้ ส่วนการ cover เพลงร้องเพลง cover อย่างเงี้ยได้ลองได้ ติดติดลิขสิทธิ์แน่นอน แต่ระยะ เวลาในการรับชมเนี่ย ยังอยู่ แต่คลิปนั้นติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะ ก็อย่าง cover เพลงดีดกีตาร์เนี่ยทำได้ทำได้ไม่ร้ายแรง แค่ลิขสิทธิ์เพลงไม่ร้ายแรง แต่คลิปซ้ำๆนี่ร้ายแรงนะครับ ส่วนส่วน อย่างคลิป reaction เพื่อนๆ น่าจะเคยเห็นคลิป reaction ก็คือว่าที่เอาภาพภาพตลกตลกมาลง แล้วก็จะไม่ขำนะที่เอาภาพมาลงปุ๊บ ห้ามขำดูภาพตลกแล้วห้ามขำอย่างนี้เขาจะเรียกคลิป reaction อันอันเนี้ยก็ติดลิขสิทธิ์นะติดลิขสิทธิ์หมด เพียงแต่ยังตรวจสอบไม่เจอ ที่คนที่ทำเนี่ยเขาก็ติดลิขสิทธิ์หมด บางที เอ ไอ ของ YouTube เนี่ยยังตรวจสอบไม่เจอ เพราะอะไร ถ้าเพื่อนๆสังเกตคลิป reaction เนี่ยเขาจะทำภาพกรอบเล็กๆอ่าเอาภาพที่เรา เอาภาพของคนอื่นมาเขาจะทำกรอบเล็กๆ เพื่อ เลี่ยงการตรวจสอบของ เอ ไอ YouTube ถ้าเป็นเป็นเต็มจอนะ ตรวจสอบเจอแน่นอน แต่ถ้าเป็นกรอบเล็กๆเนี่ย ยังไม่เจอ แต่เดี๋ยวก็เจอยังไงก็เจอยังไงก็ตรวจสอบเจอ ระบบ เอ ไอ ตรวจสอบไม่เจอ เจ้าของลิขสิทธิ์เขาก็อาจจะมาเจอเองก็ได้นะฮะ อันนี้คลิป reaction เขาจะเขาจะทำแบบภาพเล็กๆ แล้วก็บางทีอาจจะเต็มจออาจจะบางเบาสีลงให้มันจางๆ ให้มันจางๆ อันนี้ก็ได้ คือคือเป็นการเลี่ยง เป็นการเลี่ยง เอ ไอ เป็นการเลี่ยงการตรวจสอบ เอ ไอ ของ YouTube เขาก็ทำสีจางๆได้ ภาพจางๆได้ อ่ะ เข้าเรื่องต่อ พอเรา พอเรา สมมติเขาบอกว่าขั้นตอนที่สามเราตรวจสอบผ่านปั๊บ เขาก็จะส่งเมลมาบอกว่าคุณได้รับเป็น partner ของ YouTube แล้ว คราวนี้ก็คือว่าคุณผ่านกฎ ก็รีบไปเปิดสร้างรายได้ทุกคลิปเลย รีบไปเปิดกดสร้างรายได้ทุกคลิปที่เราทำมาเปิดได้หมด เปิดสร้างรายได้แล้ว ก็รีบลงคลิป ลงคลิป เพื่อว่าให้ครบสิบเหรียญ ให้รายได้เราเข้า เข้า เข้า ครบสิบเหรียญ เนี่ย สิบเหรียญ พอครบสิบเหรียญ เขาก็จะส่งมา เนี่ย รหัสพินของเรานะ พอ พอได้ครบสิบเหรียญเสร็จ เรา เราลงคลิปบ่อยๆ ส่วนผมตัวผมเนี่ย ผ่านเดือนเมษา ผมได้รับ รับ ผมไปเช็คใน ผมไปเช็คใน Google AdSense นะฮะ เพื่อนๆก็ถ้าผ่านกฎเนี่ย ก็ไปเช็คใน Google AdSense ก็ได้ พิมพ์เข้าไปเลย Google AdSense เนี่ย พิมพ์นี่คำนี้เลย เนี่ย พิมพ์ พิมพ์คำนี้ Google AdSense พิมพ์ไปเขาก็จะแจ้ง แจ้งขึ้นมานะ ส่วน ส่วนผมเนี่ย ผมไม่ได้เช็คเลย ถ้าเช็คใน YouTube Studio เนี่ย เงินเนี่ยมันเกินสิบกว่าเหรียญไปแล้ว เกินไปเยอะแล้ว ก็ผมก็นั่งรอ ผมก็นั่งรอว่า เอ้ย เอ๊ะ เงียบ ต้องทำไงต่อนะ ผมก็เลย อ๋อ นึกขึ้นได้ว่าลองไปเช็คใน Google AdSense ดู พอเข้าไปเช็คดู อ่า เขาก็บอก เขาก็จะแจ้งมาว่า เขาส่งมาให้วันที่สี่กันยา นะ เขาส่งมาให้สี่กันยา แล้วก็ให้คุณรอ รอรับได้ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ แล้วแต่เลยนะ รับ สองถึงสี่ สองถึงสี่ สัปดาห์ แต่ถ้าเกิด สองถึงสี่ สัปดาห์ ถ้า แต่ถ้าเกิด หนึ่งเดือนแล้วยังไม่มา เราก็กดขอพินใหม่นะ สองเดือนไม่มาก็กดขอพินใหม่ สามเดือนไม่มาก็กดขอพินใหม่ ขอได้สามครั้ง กดขอได้สามครั้ง ถ้าครั้งที่สี่เนี่ยยังไม่ได้อีกก็คือจะต้องยืนยันตัวตนโดยใช้บัตรประชาชนของเรา ในการยืน ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่ง ผมก็พอเขาแจ้งมาว่าส่งสี่กันยา ผมก็เตรียมจะกดขอแล้ว ยังเงียบอยู่เลย ยังเงียบอยู่ว่าก็ยังไม่ได้ Google AdSense เนี่ยมาถึงวันที่หนึ่งตุลา เพราะว่าถ้าสี่ตุลาเนี่ย ผมจะกดขอครั้ง ครั้งที่หนึ่ง เตรียมจะกดขอแล้ว เพราะว่ามองทางมานานแล้ว ชะเง้อแล้ว แม่เมื่อไหร่จะมา อ่า ก็เลยมาถึงวันที่หนึ่งตุลา ก็คือไม่ต้องกดขอ แต่ แต่ถ้าเรากดขอกี่ครั้ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม บางทีมันล่าช้า เราไม่ต้องกลัว เพราะว่าถ้าเรากดขอกี่ครั้ง รหัสก็จะเป็นรหัสเดียวกันทั้งหมด เป็นรหัสประจำตัวของเราทั้งหมดนะครับ อ่า ส่วน ส่วนผมผ่าน ผ่าน ผ่าน อ่าเดือนเมษา เดือนเมษา เขาเขาแจ้งมาว่า ครบเกณฑ์เขาเนี่ย สี่กันยา ผมใช้เวลาตั้งห้าเดือนนะ เพราะว่าอะไรผม ทำงานประจำทำงานประจำทำจันทร์ถึงเสาร์เลยแล้วก็ทำโอทุกวันเลย เลิกดึกก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิป ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปไม่คือห้าเดือนที่ที่ผ่านเกณฑ์น่ะผมลงแค่สามสิบคลิปเอง ซึ่งน้อยมากสามสิบคลิปอ่ะต้องลงคลิปเยอะๆก็คือคือ มันไม่มีเวลาไปถ่ายคลิปมัวแต่ทำงานเรามีงานประจำทำอยู่ที่มั่นคงเราก็ไม่อยากจะให้เสียงาน เราก็อาศัยถ่ายวันอาทิตย์เอาคลิปหนึ่งสองคลิปผมก็เฉลี่ยก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ ห้าคลิป <laughs> เดือนละห้าคลิปถือว่าน้อยมาก ที่จริงอาทิตย์หนึ่งต้องสักสาม กำลังดีผม <laughs> ห้าเดือนได้สามสิบคลิปเองถึงจะผ่านแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรา เราเราเรา ไม่ต้องคิดมากนะเราก็ทำเราไปเรื่อยๆอ่ะยิ่งคิดมากเราก็เครียดนะเราเอาเราทำตามสบาย นะ ส่วนพอพอเวลาผ่านกด YouTube เราก็จะผมก็มัวแต่เช็คโทรศัพท์ว่าเงินขึ้นไหมเงินวิ่งเท่าไหร่วันนี้เงินได้เท่าไหร่ เช็คใน YouTube Studio เอ๊ะเงินหายเงินหายประจำไม่รู้มันหายไปไหน สอบถามหลายคนที่ทำ YouTube เขาก็บอกว่าก็หายเหมือนกันล่ะก็ไม่รู้หายไปไหน ก็เลยแปลกใจว่า บางทีสมมติเราสามเหรียญแล้วโอ้โหดีใจแล้วยอดเงินวิ่งแล้วสามเหรียญ วันนี้ได้สามเหรียญนะ พอมาถึงพรุ่งนี้ ปึ๊บ เหลือ หนึ่งจุดห้า เหรียญอ้าว หนึ่งจุดห้า เหรียญ เราก็ไปที่ช่องรายได้แล้วก็กดให้มันเป็น ตลอดอายุเพราะมันจะมี หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยเป็นรายเดือนเช็คเช็คได้ว่าเป็นรายเดือนรายวันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ตลอดอายุก็ยังก็ยัง หนึ่งจุดห้า อยู่เหมือนเดิมจากสาม สามเหรียญกลายเป็น หนึ่งจุดห้า แล้วหลายหายหลายรอบด้วย สี่ห้ารอบหายรวมๆแล้ว ห้าเหรียญได้โดยประมาณที่ผมที่ผมคร่าวๆเพราะว่าอย่างสมมติที่ที่ที่รู้ได้ไงว่าหายเพราะว่า พอพอจากสามเหรียญมาเหลือ หนึ่งจุดห้า ปึ๊บ สมมติเราลงไปพอไปผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่ง มันก็เงินก็ขึ้นขึ้นไปก็มาได้สามเหรียญกว่าอีกเพราะว่าไต่เต้าขึ้นไปสามเหรียญกว่าอีกสามเหรียญกว่าหายอีก พอขึ้นไปถึงหายอีกลงมาเหลือสองเหรียญกว่าพอขึ้นไปห้าเหรียญ ลงมาเหลือสามเหรียญอีกปรับเป็นตลอดอายุ ก็แล้วก็ไม่ไม่รู้มันไปใหญ่ไม่ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกก็อู้ตกใจมากเงินหายเนาะ ถามถามคนที่ทำ YouTube บอกหายหมดแหละ <laughs> เขาบอกไม่ไม่ต้องเครียด หายทุกคนยอดเงินมันหายไม่รู้ไปอยู่ไหนยังไงผมก็ยังไม่ทราบ ส่วนส่วนไอ้ รหัสพินที่ได้เนี่ยผม ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ฉีกยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำถ้าเกิดเดี๋ยวผมจะแกะผมจะทำวิธี ใส่รหัสเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี่แหละไว้ให้เผื่อเพื่อนๆมาดูได้นะฮะมาดูว่าทำยังไง ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ เป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ